พรรณนาอสีตยานพยัญชนะ ว่ารอยเท้าของพระพุทธเจ้านั้นมีรูปภูเขาหิมพานต์มีรูปพัดมีรูปพระพรหมมีรูปพระอินทร์มีรูปต่างๆเครื่องสูงต่างๆเป็นเป็นเป็นจพิษราชกุฏภัณฑ์ต่างๆพรรณนาอย่างนั้นท่านทั้งหลายอยากจะเห็นว่ารอยเท้าพระพุทธเจ้าตามตามตำนานมหาปุริสลักษณะเป็นอย่างไรก็เชิญไปดูที่พระบาทวัดพระนอนวัดโพได้นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละแล้วเราเชื่อไหมว่ารอยเท้าคนจะมีรูปอย่างนั้นเชื่อไหม ถ้าไม่เชื่อ จะเราจะให้ความหมายว่าอย่างไร ความจริงความหมายอันนั้นน่ะเป็นเพียงแต่ท่านพรรณนาเป็นโวหารบุคลาธิฐาน ความหมายก็มีว่าทรัพย์สมบัติเหล่านั้นสมบัติเหล่านั้นคือ พรหมสมบัติ อินทรสมบัติ สักขสมบัติจักรพรรดิสมบัติมนุษย์สมบัติสมบัติต่างๆเหล่านี้ที่เป็นรูปต่างๆในฝ่าพระบาทของพระพุทธเจ้านั้นสมบัติเหล่านี้พระศาสดาได้ทรงละแล้ว ทรงอยู่เหนือเหยียบสมบัติเหล่านี้อยู่ใต้อุ้ง